ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2567 โดยจัดสรรเงินเพื่อซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม ซึ่งให้สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการประเมินห้องน้ำห้องส้วมของสถานศึกษา บัดนี้โรงเรียนบ้านโนนข่าพอง ได้ดำเนินงานให้เกิดความยั่งยืน และสามารถปฏิบัติได้จริง ภายใต้แนวคิด สุขาดีมีความสุข โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนข่าพอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1ด้านความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำ แห้ง หอม สะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่น ๆ สะอาด ไม่มีคราบ มีถังขยะรับรองมูลฝอยประจำห้องน้ำ จัดให้มีการทำความสะอาด และมีการควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุด เสียหาย การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์และสุขภัณฑ์มีความเหมาะสม สามารถใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์ สุขลักษณะ ประหยัดพลังงาน และมีความปลอดภัย มีการใช้น้ำสะอาดและเพียงพอ กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ด้านความสบาย ระบายอากาศได้ดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำแยกชายหญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการสามารถมองเห็นได้ง่าย มีการติดตั้งกระจกหรืออ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านความสะดวก มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลอดภัยและเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำมีความเพียงพอ เหมาะสมและไม่แออัด มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ มีบริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในและภายนอกห้องน้ำที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอกและสภาพทั่วไป จัดได้เหมาะสมสวยงาม และมีตู้รับฟังความคิดเห็นสำหรับตรวจและประเมินเพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนข่าพอง ร่วมมือ ร่วมใจ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สุขาดีมีความสุข เย้
โครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนข่าพอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1ด้านความสะอาด พื้นและผนังห้องน้ำ แห้ง หอม สะอาด ไม่มีคราบสกปรกหรือน้ำขัง โถส้วม อ่างล้างมือ และสุขภัณฑ์อื่นๆ สะอาด ไม่มีคราบ มีถังขยะรับรองมูลฝอยประจำห้องน้ำ จัดให้มีการทำความสะอาด และมีการควบคุมตรวจตราดูแลเป็นประจำ ด้านสุขลักษณะ พื้นห้องน้ำไม่ลื่น มีการป้องกันการลื่นล้ม สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทุกชนิดอยู่ในสภาพดี ไม่มีชำรุด เสียหาย การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์และสุขภัณฑ์มีความเหมาะสม สามารถใช้งานได้สะดวก มีป้ายประชาสัมพันธ์ สุขลักษณะ ประหยัดพลังงาน และมีความปลอดภัย มีการใช้น้ำสะอาดและเพียงพอ กักเก็บน้ำสำรองไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ด้านความสบาย ระบายอากาศได้ดี ถ่ายเทอากาศดี ไม่มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็น มีป้ายห้องน้ำแยกชายหญิง หรือป้ายสำหรับคนพิการสามารถมองเห็นได้ง่าย มีการติดตั้งกระจกหรืออ่างล้างมือในตำแหน่งที่เหมาะสม ด้านความสะดวก มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลอดภัยและเพียงพอ พื้นที่ภายในห้องน้ำมีความเพียงพอ เหมาะสมและไม่แออัด มีอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ มีบริการสำหรับผู้พิการ ประตูสามารถล็อกได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ด้านความสวยงาม มีการตกแต่งสภาพแวดล้อมบริเวณภายในและภายนอกห้องน้ำที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอกและสภาพทั่วไปจัดได้เหมาะสมสวยงาม และมีตู้รับฟังความคิดเห็นสำหรับตรวจและประเมินเพื่อปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโนนข่าพอง ร่วมมือ ร่วมใจ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สุขาดีมีความสุข เย้